ก็ไปคุยกับเรื่องที่ว่าเงินนี่แหละครับเพราะว่าจะ
อืม
บอก ให้พระ หาเงิน
อืม
40,000แล้วก็ให้ไปสู่ขอ
ครับ
นั่นแหละแค่นั้นแหละแค่นี้
เขาพูดเองใช่ไหมครับ
ใช่เขาพูดเอง
อืม
ตอนนั้นเราเริ่มไปจีบเขาหรือยังหรือว่า
ตอนนั้น ไม่ได้จีบกับตอนนั้น ไป คุยก็คบค้ากันแบบ
อืม
เดินบิณฑบาตแค่นี้แหละ
อืมๆ แต่เขาเหมือนมาโปรยเสน่ห์ให้เราด้วยหรือเปล่าครับ
ก็คงทำนองนั้นแหละครับก็เลยบอกว่า เอาไว้ให้พระมีปัจจัยก่อน
พอทราบข่าวอีกทีก็ตกใจใช่ไหม
ครับครับ
อืม
อืมครับ
ตอนนี้เรากังวลไหมครับ มีความกังวลไหมว่า สิ่งที่เราพูดไปเมื่อวานว่าเราบริสุทธิ์ใจ
ครับไม่กังวลครับ
แล้ว อืม
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าหลักฐานอะไรต่างๆขึ้นมามันมัดตัวพระเองอะครับ จะทำยังไง
อันนี้
อืม
มันก็ถ้าเกิดมันไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะครับ
เออก็จะสู้
มันจะ ก็จะตามสู้คดีเลยครับ
อืมครับอืมอืม
อืม ก็คือพร้อมสู้คดีใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับผม
อืม